I need uh
วันนี้นะคะ เราปั่นจักรยานเล่นกันรอบ รอบรอบหมู่บ้านนะคะ
ปั่นจักรยานเที่ยว
แล้วก็จะไปหยุดที่ Beer Garden ฮ่าฮ่าวันนี้อากาศร้อนมากนะคะ นี่พ่อลูกเขานั่งด้วยกัน Hey, hello, say hello. <laughs> นี่นะคะก็เป็น ย่านเป็นใจกลางเมืองเออนี่นะคะเป็นย่านเมืองเก่าเออเป็นบ้านโบราณนะคะแฟกเวิร์กฟักแวกแฟกเวิร์กฟักแวกฟิลลี่ฮัลโหล <laughs> Honey, how are you?
I'm good.
<laughs>
It's small bike, but yeah, for today it's okay.
Yeah.
Left.
นี่ก็เป็นแม่น้ำไมน์นะคะ Hello. Hello. Bye bye แล้วฟิลลี่ bye bye. Bye bye. <laughs> She's enjoying it a lot.
Yeah, I cannot.
Yeah. Yeah, you will see in the camera. ไหมเด็กเล็กเด็กน้อยเขาปั่นกัน คน เดี๋ยวปีหน้าฟิลลี่ก็จะมี bike เป็นของตัวเองแล้วนะคะ โอ้ยฟิลลี่ อ้าว Finley. Oh, this house is nice too, with the garden.
Like, uh,
เป็นอะไรคะฟินลี่เป็นไรลูกฮะ เป็นไร เป็นไรอะกลัวเหรอ กลัวเหรอคะว้ายถือน้ำดีๆนะลูกนะ อย่าให้หล่นนะ
um, full of. Oh, that's maybe the reason she cried.
I ass is hurt.
Mine too. That's normal.
โอ้โอ้ย เจ็บตูดแล้วอ่ะ จักรยานมันแบบ ยืมของหลาน ยืมของหลานมาใช้นะคะ มันก็จะเป็นจักรยานเด็กๆหน่อยแล้วแบบไซส์เด็กโอ๊ยแล้วมันเจ็บตูดแล้วมันก็มันเหมือนมันไม่พอดี แขนเขิน position มันแบบว่าฟินลี่หลับคาจักรยานเลยค่ะอ่ะ honey
Okay, like that?
อ่ะ Yeah, but are you sure you can?
It doesn't make any difference if I drive in that direction or that direction. It's the same situation.
It's different. We have to ride back again, same way and longer. Uh, honey, stop. I will put her seat, put her head. Okay. Yeah. Okay. Oh, again, her.
Honey, it's not possible. I have to take her out and carry her.
Mm. And how you can carry and how is your bike?
Can you hold it for a second, please? I take her out and I put her on my arm and then we walk.
จากไบค์ทัวร์นะคะ กลายเป็น jog tour นะคะ เพราะว่าลูกหลับ แล้วหลับ หลับแบบว่าหลับ หลับสนิท หลับ deep มาก งงมาก อยู่ๆก็หลับ deep สงสัยจะชิลบรรยากาศ ชิลบรรยากาศจักรยาน <laughs> ตลกอ่ะ พ่อเลยต้องเดินพาไปก่อน You, honey, you want to um, take the backpack, put on her seat? Okay, I, I got it, I got it. How far, honey?
Pretty far.
Yeah. How can we know?
I don't know how to do it, honey.
All right.
Take it in the middle up there. No, no, no. Here. Take it up here, like this. Like this. Yeah. Because the little comes here.
โอ้ยสวยมาก ทำไม ฟิลลี่ ตาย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  ขี่ไม่ไหวแล้วอ่ะ Okay, honey, I will
Huh?
carry her. Honey, I will carry her. Otherwise she not stop. เดี๋ยวก่อน ไปที่ร่มๆก่อน รอ รอแป๊บนึง เดี๋ยวก่อนไปที่ร่มๆเดี๋ยวมันมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยปัญหานะคะ ฮะ ถ้านั่งก็ไม่เป็นไร นั่งไหม นั่งไบค์ไหม
Ich will Nur innerhalb Seligenstadt, das würde die Bleistraße Richtung
คือ fail มากนะคะ วันนี้จะมา bike tour แต่ว่าเด็กเจ้าปัญหาเนี่ยงอแง
Ja, was, was kostet das? Nur, dass ich meiner Frau Geld mitgeben kann.
ตอน แรกก็หลับ หลับแล้วคอห้อยพ่อเขาก็เป็นห่วงก็เลยเอาออกจาก seat พอเอาออกจาก seat แล้วไงก็ยังไม่ตื่น แล้วก็พอ ตื่น จะเอากลับเข้าไปนั่ง
Okay, ja gut.
seat จักรยานก็ไม่ยอมนั่ง
Mhm.
นี่เราก็ไปไหนไม่ได้เลยนะคะ
Okay, alles klar. Gut, gut. Okay.
เราก็ต้องเรียกแท็กซี่กลับบ้าน กลับเลย เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่ต้องมาหัวเราะ ไม่ยอมนั่งจักรยาน ทำยังไงก็ไม่ยอมนั่งกรีดกรีด เราก็เลยต้องเรียกแท็กซี่กลับ แล้ว daddy ก็ปั่นจักรยานกลับคันหนึ่ง แล้วก็ต้องทิ้งจักรยานอีกคันหนึ่งไว้ แล้วก็ค่อยไปเอาทีหลัง เพราะฟินลี่อะฮะ